โอเคนะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว biker ทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับเราช่อง Nick Rider นะครับ วันนี้ก็เป็นเช้าวันจันทร์นะครับที่สดใสนะครับ ก็ดูสภาพรถนะครับ หลังจากเมื่อวานนี้นะฮะ ขับรถกลับบ้านนะฮะ คือ มัน มันน่าจะถึงบ้านแล้วนะ แต่ให้มาตกทางเข้าบ้านตัวเองนะครับเพื่อนๆ เละเลย นะฮะ เช็คดูรอบๆรถนะ ได้กลิ่นกลิ่นท่อไหม้นะ อ่ะ ไปชมกันนะครับว่าวันนี้จะเกิดเหตุการณ์อะไรกันขึ้นบ้างนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ กลิ่นท่อไหม้มาเต็มนะฮะกลิ่นไหม้ของท่อไอเสียนะ ไม่รู้ว่าฝนจะตก หรือเปล่านะ ก็ ดูกันนะครับ โอ้โห เพื่อนๆผมไม่แน่ใจว่ากล้องมันจับเห็นไหมครับบนภูเขานู่น คือหมอกเต็มไปหมดเลยนะครับเพื่อนๆ มันก็มีฝนรินเล็กๆน้อยๆนะ อือหือ ช่วงนี้พายุฝนเข้านะครับ ก็ให้เพื่อนๆระมัดระวังด้วยนะครับในการขับขี่การใช้รถใช้ถนนนะครับก็ เช็คสภาพรถสภาพยางนะฮะว่าพอไหม หรือว่าก่อนจะออกก็เช็คดูนะครับว่า มีฝนตกหรือเปล่านะฮะเพื่อที่จะไม่ ลดการเกิดอุบัติเหตุนะครับแล้วก็วันนี้นะฮะ เป็นวันที่ประกาศใช้กฎหมายจราจรฉบับใหม่นะครับคือ ปรับหนักปรับเยอะกว่าเดิมนะฮะก็เพื่อนๆคนไหนนะฮะที่ จะว่ายังไงอะ ที่แต่งรถนะครับหรือว่าขับรถ แข่งในท้องถนนหลวงนะฮะก็ต้องระมัดระวังด้วยนะฮะ ก็ไม่แนะนำนะครับให้น้องๆนะฮะใช้ถนนหลวงเป็นสนามแข่งรถนะฮะ ก็ ขับอย่างระมัดระวังนะฮะ โทษครั้งนี้นี่ปรับหนักจัดเต็มจริงๆนะครับ เอาซะจนไปเลย <laughs> อืม อะไรครับ น้ำมันกระพริบแล้ว ปิ๊บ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  อืมอืม มาแล้ว รู้สึกว่าฝนตกนะครับเพื่อนๆ เม็ดฝนเริ่มลงเม็ดแล้วนะ อืมอืม อืมจะถึงที่ทำงานหรือเปล่านะไปชมกัน โอ้โหหมอกเต็มไปหมดเลยเพื่อนๆ อืม ใช่ครับ <laughs> เจอรถลงน้ำแข็งใจเย็นหนึ่งนะฮะ ถ้าเกิดฝนมันโดน กล้องก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพื่อนก็ ถ่ายไปนะฮะเรื่อยเลยฮะ อืมอืม มืดตึ๊บนะฮะ อืมแปลกฮะตรงนี้ฝนไม่ตก อือหือ ไฟท้าย จี พี เอ็กซ์ นะฮะ ตัวใหม่นี่เหมือน อาร์ วัน เลยโคตรสวยนะเพื่อน ไม่ใช่ไม่เป็น อาร์ วัน เหมือน วี โฟร์ อือหือ รู้สึกว่าฝนตกไล่มาแล้ว โอเคนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะ สำหรับวันนี้นะฮะผม Nick Rider นะฮะ ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดี ครับ